สบายดีสบายดี
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
เอฟ ซีบ่าวแพงเบิดสุขุสุคนเนาะ อันใหม่มาเนี่ย นี่พี่น้องวันนี้บ่าวแพงมีของขวัญมาให้น้องวันใหม่รอลุ้นเนาะมันคืออหยังสบายดีไหม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
อืม นี่ของขวัญวันใหม่ จังได้ก่อนอื่นก็ขอบคุณไปทางขอบมกขอบใจไปทางพ่อหมีแม่เกียวเนาะ ขอบขอบใจพ่อหมีไว้
ขอบใจพ่อหมี
แม่เกียวนำ
แม่เกียวนำ
ขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบใจหลายเด้อ
ซื้อขนมให้วันใหม่
ซื้อขนมให้วันใหม่
อืมพี่น้อง นี่หนึ่งแพ็ค หนึ่งโหลเอาไปกิน นี่อีกพี่น้อง พอมีอันกับแม่เกี้ยวเพิ่นว่าซื้อให้น้องวันใหม่หลายๆเด้อเพิ่นว่า น้องนมอีก
เห็ดได้เอาปรุงเลยเห็ดได้เอาน้ำอ้ายเห็ดได้เอา
อ้าวเห็นได้เอา อืมคืองามแท้ นี่พี่น้อง นมสามแพ็ค ขนมหนึ่งโล วันใหม่ ไปกินหลายมื้อเด้อห้ามกินมื้อเดียว
บอกอ้ายว่าเห็ดว่าได้ได้เว้ากับผู้ใหญ่ โดย
โดย
ซิมเบิ่งดูแซ่บ กินให้เบิ่งดู
เออกินให้ให้พอมีแม่เจียวเบิ่งดูฮะพอมีแม่เจียวเบิ่งดู
เดี๋ยวไอ้ใคร นี่พี่น้อง
กินแหละ สิเป็นในใดสิแซ่บหรือสิบ่แซ่บเลยกินลองเบิ่งดู
อืม
อืมหยกโป้พี่น้องหยกโป้กระเด
เฮ็ดในใดแซ่บแห้ง
แซ่บน้อง
แซ่บกับปินไปหากล้องนี่ติลูกแซ่บเฮ็ดจังได วางลง
หยกโป้กระเด
แซ่บเพิ่นนะ
น้องวันใหม่ได้ขนมก่อนอื่นกับบ่าวแพงกับขอขอบมุกขอบใจเนาะทั้งพ่อกับแม่หลายๆที่สนับสนุนพัก บ่าวแพงแล้วก็มาให้ ซื้อขนมให้น้องวันใหม่กินบาดนี้
แม่น
แล้วก็ น้องวันใหม่ก็ได้กินขนมบ่าวแพงก็ได้ขายผักเนาะแล้วก็ได้ไปแจกก็ได้บุญนำกันเนาะพี่น้อง แต่ได้บ่าวแพงก็ขอบมุกขอบใจหลายๆเนาะ อีกอย่างเพิ่นกะ เฮ็ดบุญนำพี่น้อง บ่าวแพงสิได้ไปมอบเงินเนาะรอเบิ่งรอชมไปมอบเงินว่าเพิ่นเฮ็ดวัดปั้นนครไผ่เนาะที่บ่าวแพงไปถ่ายเนาะ ทางพ่อมีกับแม่เกียวเพิ่นก็ได้ เฮ็ดบุญเข้ามาเนาะอุปถัมภ์เข้ามาต่อยอดเว้าง่ายๆเนาะพี่น้องต่อยอดเข้ามาหนึ่งร้อยเหรียญเนาะ หนึ่งร้อยเหรียญ
ก็
อีกหนึ่งร้อยเหรียญก็ให้บ่าวแพง สนับสนุนผักบ่าวแพงและก็ ให้บ่าวแพงไปกินหมูกระทะกับ ทีมงานเนาะป้าเมาสาวแพงสาวพร แล้วก็ อีกห้าสิบ ก็ให้น้องวันใหม่กินขนมเนาะพี่น้องเนาะ จังได้ก็ขอบมกขอบใจไปทั้งพ่อกับแม่หลายๆเด้อ
สบายดีนะแม่
ขอบใจหลายๆเด้อพ่อ
ขอบใจหลายๆพอ
แซ่บบ่
ครับ
แซ่บแห้ง
โดน
แซ่บแห้งเห็ดในใด อืม กินกิน พี่น้องเบิ่งน้องวันใหม่กิน
นั่งงามๆนั่งดีๆลูก สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวแพง
กิน
ขอบคุณขอบคุณหลายๆพ่อมีแม่เกียว น้องวันใหม่ได้กินขนมแซ่บลายหยกโปกกระเดกระเดเนาะพี่น้อง
น้อง นม เล็กตะซอยแล้วก็ขนมเนาะเพิ่นว่าเอาให้น้องวันใหม่หลายๆเด้อนะ กินพี่น้องซ้ำสิกินน้องวันใหม่กินหลายแขวเหียน
กินหลายพอว่าบ่ให้กินหลายพอว่าย่านเป็นหมูน้องวันใหม่ว่า ของบ่อิ่ม
เป็นหมูหั่นแหละเป็นหมูแล้วคุมื้อนี่นะ
คันกินบ่อิ่มก็คือบ่อิ่มเด้อพี่น้องบ่อยากกินพอว่าบ่ให้กินหลายกินข้าวก็ให้กินน้อยๆของน้องวันใหม่บ่อิ่ม
กินหลายพี่น้องกินข้าวก็กินหลาย กินแข่งกับผู้ใหญ่ อืม กิน
กิน
กินโซ่ กิน
<laughs> กินกระเบิงกล้องในตี้ พอมีแม่เกี้ยวซื้อให้พอมีแม่เกี้ยวอ่ะให้น้องวันใหม่ละลายจะกินโซ่กินให้เพิ่นเบิง แซ่บอะไรแซ่บ
ดีใจบ่
ดีใจอยู่
ได้ขนมหลายดีใจแห้งบ่
โดย
ดีใจแห้ง
โดย
กินขนมแล้วก็กินนมเด้อ
โดย
โดย
อืม กินขนมแล้วก็กินนม อืมเนาะ ขนมก็เอาแบบ ข้าวโพดแล้วก็อันนั้นเนาะเอาแบบดีต่อสุขภาพแน่ ข้าวโพดโอวัลติน แซ่บแห้ง
และ
น้องบ่แพงกะสิ มอบเงินให้ยายอ้วนเนาะเงินพัก
<laughs> น้องงานใหม่ก็ดีใจแม่อ้วนสิได้เงินวันนี้ โอ้
เงินพัก มีอ้ายเพิ่นก็ มีอันผู้ใหญ่ต่างประเทศสนับสนุนมากะพันหนึ่งเนาะพี่น้อง อีกพันหนึ่งเนาะ ผ่านซ่องยายเยิงเนาะ สนับสนุนมาผ่านซ่องยายเยิงอีก มาแพงกสิมอบให้ยายอ้วนหนึ่งพันบาท
สบายดีขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อมาสนับสนุนแม่เบาแพงกับขอบมกขอบใจหลายๆก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วก็อีก หนึ่งพันบาทพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็น ของ
ทุกทุกทุกคน
พ่อหมีแม่เกียวเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็สิเพิ่นสนับสนุนพันทั้งละทั้งเบิดมันพันหกพันเจ็ดพู้นแหละพี่น้องมาแพงก็นำไปใส่จ่ายก็เหลือมาพันหนึ่งเนาะนำไปใส่จ่าย เหลือมาอีกพันหนึ่งเนาะ มาแพงก็มอบให้เลย
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อผมมีแม่เกียวผู้สนับสนุนมากอะไร ขอบมกขอบใจให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งเด้ออุดหนุนบ่าวแพงก็ได้ เฝ้าก็บ่ค่อยกินแม่บ่าวแพงก็ได้เนาะพี่น้อง
อืม มอบเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ป่านนี้เหลือแต่เงินไปทำบุญเนาะพี่น้องเพิ่นก็ อุปถัมภ์ มาเฮ็ดวัดเนาะ สิเพิ่นสิมาจุดประสงค์ของเพิ่นสิเฮ็ดบุญเพิ่นสิอยาก ซอยซื้อเหล็กวัดบ้านนาคงไผ่เนาะ จังได๋ก็ รอเบิ่งรอชมเนาะพี่น้องคลิปบ่าวแพงไปมอบเงินเด้อ แต่ยังบ่ฮู้ว่าสิได้ไปมื้อใดเนาะบ่าวแพงก็ยังบ่ทันว่างมื้อนี้ก็ มี เพื่อนบ่าวแพงอยู่บ้านอาจารย์โทรมาว่า มีงานตลอดพี่น้องบ่าวแพงโทรมาให้บ่าวแพงลงน้องอีกแล้วพี่น้องงานผัดงานลงน้องเนาะ จากมาเอาขนมมาให้น้องวันใหม่แล้วก็สิไปพุ่นแหละพี่น้องไปหาหมู่เนาะเพิ่นมีงานมีบุญบุญบ้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ให้ไปพุ่น น้องวันใหม่เป็นได้น้องวันใหม่ ป๊าดโทษพี่น้องกิน กินทั้งขนมกินทั้งหมากหุ่ง
กินได้เบิด
กินได้เบิดทุกอย่างน้องวันใหม่
เจ้าหน่อยก็อยากถ่ายคลิปได้แพงกะนั่นออกมาแท้หูจักขึ้นยังนี่อยากไปหาเขียดหาปลาอยากถ่ายคลิป
อยากไปหาเขียดพี่น้องน้องวันใหม่อยากไปหาเขียดหาปลาครับ
ห้องเฮา อยากไปหาสอนให้ไอ้แพงถ่ายคลิป ไอ้ไอ้แชงน่ะบ่มี เอฟ ซี น้องวันใหม่ว่ะน้องวันใหม่มี เอฟ ซี ขนมน้องวันใหม่ก็ได้กินหลายแม่นบ่
เว้าเป็นแท้ๆได้พี่น้อง
เบ้าช้อนไหนไอ้แพงพังดูฮะ ไอ้แสงบ่มี เอฟ ซี น้องวันใหม่มี เอฟ ซี น้องวันใหม่นะชุดงามก็ได้ เอฟ ซี ผากเงินมาให้น้องแม่แพงเบ้าก็แม่แพงได้
เว้าเป็นแต่แท้ๆบัดนี้เพิ่นเว้าบ่เป็น
เว้าเว้าเว้าเป็นแต่ว่าเว้ากับแม่ว่าไอ้แซงน่ะบ่มี เอฟ ซี น้องวันใหม่มี เอฟ ซี ขนมก็ได้กินนะ
ใช้สุดนี่ไผไผซื้อให้สุดนี่
แม่เค็ม
มาเกิม
อืมคือแดงงามอำลามให้ลุกให้เบิ่งดูฮะ
ลูกไปไป
โซ่สุดงามเบิ่งดูอ้าโทเจวันใหม่
ปู่ขา
เบิ่งขาเบิ่งแข้งนะพี่น้อง
เศร้าปลายโลนะพี่น้องเอาไปติดเอาไปสั่งตาซิ่งเบิ่งกินยา กินยาถ่ายท้อง
พุ่งใหญ่แท้วันใหม่
เพราะว่าแม่บ่าวแพงก็เสียไปเอามาเนาะเพราะว่าแม่แม่ใหญ่ของน้องวันใหม่กะ เป็นเอื้อยของแม่บ่าวแพงเพิ่นก็อยู่คนเดียวเพิ่น แล้วก็เอามาเลี้ยงสวยกันพี่น้องเลี้ยงแต่น้อยๆผู้แหละแต่หาหกเดือน กินนมแม่ก็ไปกรุงเทพเงินก็บ่ค่อยได้ดอก กูมือนี่ก็โควิดเนาะ
วันใหม่ก็เลยมาอยู่พี่
ผผากมาให้น้องวันใหม่เดือนนี่ห้าร้อยบาทพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้เอาไปมอบให้แม่ล้างสับ ค่าขนม ก็บ่พอกินแม่ทำงานก็ได้
แน่แม่นบ่
แม่นบ่
นั่น
แม่น
แซ่บแฮง กิน กินให้เบิ่ง
พอแล้วมันสิเป็นหมูแล้ว เขาเปียกก็ดันไปถ้วยหนึ่งแหละพี่น้อง มานำขนมอีกว้าวละห่วง
อืม
กินไว้มืออื่นมือฮื้อ
กินหลาย
ยอมมีเนื้อเอาไว้เด้อหันเด้อ
ยอมกินพอว่ายอม
พอว่ายอมกิน
ประหยัดประหยัด
ตอนบ่มีเงินก็มีแตะจกกระเป๋าพอแพงซื้อ
อย่ากินมื้อเดียวได้นี่นะ <laughs> ห้ามกินมื้อเดียวเด้อ สิได้จักมื้อยกมือให้เบิ่งดูขนมสำนี้ได้จักมื้อ
ได้จักมือจักมือเห็ดเบิ่งดูจักมือ
เฮ็ดแนวใดจักมื้อ
จักมือหนึ่งสองสามสี่ห้า
สิ
ยกมือเบิ่งดู
สิกินได้จักมื้อขนมนี่ ยกมือให้เบิ่งดูสิกินได้จักมื้อ
ประเมินก่อนฮะ
ทางเรียนเรียน
โอ้
สองเดือน
สองเดือน
ยสองเดือนหาเดือนพี่น้องเอ้ยไปสิไปเสือ สองมือก็ให้มันกุ้มกินท้อว้าวเลยสองเดือนหาเดือน
สองเดือน อาทิตย์หนึ่งจักได้หรือบ่ สองมื้อจักฮอดหรือบ่
โอ้ยนี่คัน คันโบเอาเมียนนี่จะหน่อยกับขนมขนมแม่ขนมแล้วนี่บ่เบิดจักเทือคันเห็นน่ะ กินอยู่ตลอด
กินตลอด วันใหม่กินเก่งพี่น้อง
หน้าพร้อมกันอีก
อิหยังกะ
หน้าพร้อมกันอีก
อืม
เอาทานตัวใดแม่มคนไป
อ่าพี่น้องมาฮอดนี่บ่าวแพงก็สิขอจบคลิปเนาะ จังใดก็ ขอมกขอบใจ
ฝากกดไลค์กดแชร์ขอบคุณขอบใจเนาะ
ทั้งพ่อมีแม่เกียวหลายๆสบายดีพ่อมีแม่เกียวไว้
บ่สุ
ทำไมพ่อแม่พ่อแม่แก้วพ่อแม่
เออสบายดีเบิดสุขุสุคน
ไปดีบัดสุขุสุขคน เอฟ ซี บ่าวแพง